รอคุณอยู่
เอา
โอ้
<laughs> โอ้ ให้ความหวังแล้ว
ให้ความหวัง
คนแก่ชอบคิดอะไรแบบนี้เนาะ
แล้วไออะ
ใช่ จริงๆอะเราเป็นห่วงคนแก่นะ
ไอจะเป็นหลานที่ดีได้ไง
อืม
โอ้ยเล่นดีมาก
อ้อมกอดที่อบอุ่นของเขาอยู่นี่
อืม
ตอนกลางคืนเขียนนิยาย
อืม
แถมแบ่งเวลามาดูแลแฟนที่ตาบอดอีก
เมย์รู้แล้วแหละปะเนี่ย อืม
อืม
ไม่รู้เลยแฟน
อุ้มคนนี้ไม่ดียังไง
อืมไม่ดียังไงน่ารักจะตาย
อืม
ยายเอง ก็จะเอาใจช่วยเขาด้วยเหมือนกัน
อื
อืม
มน่ารัก
มีเลือดออกในสมอง ถ้าผ่าตัด
อุ้ย
ฉันเจอก่อนด้วย
อืม
รู้
แต่ไอ
คุณน้า คุณน้าอีพีนี้เลยเหรอพี่ เซอร์ไพรส์